ก็เลยชวนชาวบ้านที่ว่าเคย
อืม
เผาตอซังข้าว
อืม
เศษวัสดุเหลือใช้
อืม
ทุกอย่าง
ครับ
เราเนี่ย คือเผาก็เกิดมลพิษใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เกิดมลพิษปุ๊บ
อืม
ทำยังไงล่ะ พอรัฐมนตรีมาโอเค
อืม
เราเห็นเห็นด้วยทุกอย่างก็เลย
ครับ
ชวนชาวบ้านทุกอย่างนะที่
ครับผม
ที่ว่า
อืม
เราสามารถช่วยอย่างน้อยก็หนึ่งไม่ไม่เกิดมลพิษใช่ไหมครับ
ครับผม
สองชาวบ้านมีรายได้
ครับ
ก็คือ พอมีรายได้เสร็จ ชาวบ้านก็อยู่ดีกินดี
อืม
นี่คือตามนโยบายพรรคเราเห็นด้วยทุกอย่างเลย
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
มาให้
โควตา
หยิบยื่นโควต้าทุกอย่างเนี่ย
น้อยมากอืม
ชาวบ้านก็คือ เห็นเห็นกันอยู่อะฮะ
ครับ
รายได้เศรษฐกิจทุกอย่างมันก็เป็นแบบที่เห็นรัฐบาลก็รู้อยู่
ครับ
แต่ว่า มีสิ่งใดบ้างที่จะช่วย ชาวบ้านเขาเขาได้ ให้ลืมลืมตาอ้าปาก ไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจทุกอย่างอย่างน้อยก็ ไม่ต้องเผา
ครับ
นะตอฟางข้าวก็ยังเก็บมาขาย
อืม
ทำโรงไฟฟ้าได้
ครับ
นะ
ท่านรองวิสาหกิจก็เห็นความสำคัญ
เห็นครับครับ
ของการมีโรงไฟฟ้าชุมชน
ครับผมก็ก็เลยชวนชาวบ้านนะฮะ
ครับผม
ว่าเออมานะเขานโยบายเขาดีมาก เราก็คือถ้าชาวบ้านมีรายได้ ความสำคัญก็คือ
ครับ
หมดนาก็เหมือนหมดใจ
ครับ
กับก็ได้ขายตอฟางข้าวก็ยังมีค่าน้ำผกน้ำปลากินนะฮะก็เลยให้ช่วยชาวบ้านกัน
ครับ
มาร่วมมือร่วมใจกัน
อืม